สวัสดีครับ ผมอภิชาติประการโดนใจครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการเขียนใบสมัครสมาชิกของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ เอกสารที่ใช้ในการสมัครสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ครับ มีดังนี้ครับ 1 เอกสารใบสมัครสมาชิก 2 เอกสารบัตรประชาชน 3 สลิปโอนเงินเข้าบริษัท 200 บาท มาดูกันครับว่าเอกสารสมัครสมาชิกของศรีกรุงโบรคเกอร์ที่เราจะต้องเขียนนั้นเราต้องเขียนยังไงบ้าง ในส่วนของเอกสารใบสมัครข้อมูลส่วนตัว 2 สถานที่ปัจจุบันที่สามารถติดต่อและจัดส่งเอกสาร 3 ข้อมูลธนาคาร 4 ปัจจุบันประกอบอาชีพ 5 ใบอนุญาตนายหน้ามีหรือไม่ 6 ชื่อผู้แนะนำนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลย จะกรอกตามนี้ก็ได้หรือว่าท่านใดมีชื่อผู้แนะนำก็กรอกเข้ามาครับ และต่อมาครับชื่อผู้รับผลประโยชน์ครับ และส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของชื่อผู้สมัครและวันที่สมัครครับ มาดูกันครับว่าตัวอย่างในการเขียนเขียนยังไงบ้าง มาเริ่มกันครับ ชื่อ นายสมัคร อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ขายประกัน เกิดวันที่ 3 เดือน 3 2533 เลขบัตรประชาชนก็อยู่ที่หน้าบัตรนะครับ ก็นำมากรอกได้เลย ต่อมาครับสถานที่ปัจจุบันที่สามารถติดต่อและจัดส่งเอกสาร ก็เขียนไปครับ สำหรับเบอร์โทรศัพท์บ้านไม่มีไม่ต้องใส่ครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือสำคัญนะครับ ตรงไหนมีส่วนแดงก็คือสำคัญ ตรงนี้เป็นอีเมลครับ ใส่ไปครับ ถ้าไม่พอครับก็เป็นด้านล่างหรือต่อไปก็ได้ครับ สถานะนะครับ โสดหรือสมรส ถ้าโสดก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับ ถ้าสมรสก็ให้เขียนชื่อผู้สมรสมาด้วย สำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกที่ยังไม่สะดวกส่งหน้าธนาคารมาครับ ก็จะไม่ต้องเขียนมานะครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรครับ เลือกไปครับ หรืออื่นๆ ปัจจุบันมีบัตรในหน้าไหมครับ ถ้าไม่มีครับก็เลือกที่ไม่มี ชื่อผู้แนะนำครับ ของผมจะเป็นคุณพรนิภาปีชาครับ แล้วก็ใส่รหัสของผู้แนะนำของเราไปครับ อยู่ระดับไหน เบอร์โทรอะไรใส่ไปครับ ชื่อผู้รับผลประโยชน์นะครับ ใส่ชื่อภรรยา พ่อแม่พี่น้อง หรือบุตรครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนไปครับ แล้วต่อมาครับ เรามาดูตรงในส่วนของชื่อผู้สมัคร ชื่อผู้สมัครก็เขียนไปครับ คุณสมัคร นามสกุลขายประกัน วันที่สมัครครับ ก็ลงไปครับ วันที่ 16 เมษายน แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัครศรีกรุงโบรคเกอร์ มาดูต่อไปครับ เอกสารของหน้าบัตรประชาชนครับ หน้าบัตรประชาชนให้ขีดข้อมแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าใช้สำหรับสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์เท่านั้น แล้วก็ลงชื่อครับ สำเนาถูกต้อง แล้วก็ลงวันที่ครับ วันที่ 16 เดือน 4 2566 เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หากสมาชิกหรือว่าทีมงานที่สนใจสมัครหรือกำลังติดปัญหาเรื่องของการสมัคร สอบถามผมได้เลยนะครับ อภิชาติประกันโดนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือว่าโทรมาสอบถาม หรือแอดไลน์ที่ไลน์เบอร์โทรนะครับ 0814474008 คุณอภิชาติครับ หรือคุณพรนิภาปีชาครับ 0899333830 ครับ สามารถโทรได้หรือไลน์ได้ตลอด สะดวกโทรหรือสะดวกโทรถามหรือสอบถามทางช่องทางไลน์ได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ